คุณผู้ชมคะเราพูดถึงมิจฉาชีพมาทุกเทศกาลแล้วก็ต้องมาเตือนกันต่อเนื่องนะคะอย่างตรุษจีนก็มีมาแล้วนะคะที่จะต้องเตือนกันเพราะว่ามาในรูปแบบของการหลอกแจกอั่งเปาตำรวจจึงต้องออกมาย้ำให้ระมัดระวังลิงก์รับอั่งเปาค่ะ แฟนเพจ Facebook ตำรวจไซเบอร์ก็มีการโพสต์ข้อความเตือนประชาชนให้ระวังมิจฉาชีพหลอกในโลกออนไลน์ช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้รับกันบ้างหรือเปล่าแต่ว่าต้องระมัดระวังนะคะข้อความเนี่ยเขาส่งไปที่โทรศัพท์มือถือโดยบอกว่า เนี่ยค่ะคุณคือผู้โชคดีได้รับอั่งเปากดลิงก์ได้เลยอย่างนี้อย่าเผลอไปกดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่านี่คือรูปแบบหลอกลวงออนไลน์นะคะแล้วก็ต้องเตือนกันเพราะว่ามีการส่งข้อความผ่านทางช่องทางต่างๆอย่างเช่น
อืม ครับ
SMS Line Facebook พาดหัวก็อย่างที่บอกไปเป็นการดึงดูดความสนใจของเหยื่อข้อความเนี่ยจะแนบลิงก์ปลอมของมิจฉาชีพมาด้วยมิจฉาชีพก็จะหลอกให้กรอกข้อมูลนำข้อมูลต่างๆไปใช้อย่างเช่นข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลทางการเงินเป็นต้นแล้วก็หลอกให้ติดตั้งแอปดูดเงินขโมยเงินออกจากบัญชีไปอันนี้ก็เป็นมุกเดิมแต่ว่าตอนที่จะเปิดหัวเนี่ยค่ะเป็นข้อความเนี่ยเข้ากับสถานการณ์
ครับ
ครับ
สำหรับวิธีการป้องกันก็คือจะต้องมีสติตรวจสอบข้อความแล้วก็ URL อย่างละเอียดทุกตัวอักษรห้ามกดลิงก์แปลกปลอมที่แนบมากับ SMS หรือว่าข้อความต่างๆหากสงสัยให้โทรสอบถามจากเบอร์กลางของหน่วยงานที่ถูกอ้างถึงทุกครั้งนะคะตำรวจย้ำว่าตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกท่านได้รับอั่งเปากันทั่วหน้าแต่อย่าเผลอไปกดลิงก์ปลอมเด็ดขาดเพราะถ้าหากว่าตกเป็นเหยื่อก็สามารถแจ้งความผ่านทางระบบออนไลน์ได้นะคะอันนี้เป็นเฉพาะคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะเข้าไปแจ้งที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.go.th หรือสามารถโทรปรึกษาสายด่วนที่ 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะนี่ต้องเตือนก่อนเพราะว่าคุณผู้ชมได้รับอั่งเปาออนไลน์แต่ถ้าสองท่าน
ครับ
จะให้ตอนนี้ก็ได้นะคะ
อ๋อ
ครับ
ยินดี
เอาแบบออนไลน์เหรอครับ
เอาแบบเนี่ยค่ะเงินสดเลยมาเลยซองแดงๆมาเลย
อาแบบเห็นแบบตัวๆเลยไม่ต้องส่งมาแบบออนไลน์เจอปุ๊บ
อ๋อ อา
ค่ะ
แจกซองแดงกันเห็นต่อหน้าอัน
ไม่ต้อง
ครับ
เนี้ยรับได้แน่นอน
ส่งลิงก์มานะคะ
ไม่ต้องส่งลิงก์มา <chuckles>